เสียงอ่านหนังสือธรรมะ ศรัทธาพาให้ประจักษ์ เรื่อง บุญทานรักษามะเร็ง โรคภัยไข้เจ็บของคนเรา หากมองดูในทางโลก ก็จะรู้แต่เพียงว่าเกิดจากผลโดยตรงจากที่สภาพร่างกายมีความเปลี่ยนแปลงผิดปกติ แต่ในทางธรรม เรารู้ว่ามีกฎแห่งกรรมเป็นแรงผลักดันให้เกิดความผิดปกตินั้น เบื้องหลังกฎแห่งกรรมก็คือ เจ้ากรรมนายเวรของเรา ซึ่งส่งกระแสพลังอาฆาตมาตร้ายทำลายเรา ต้นกำเนิดของเจ้าหนี้นายเวรของเราก็คือ จิตใจของเราเองที่หลงผิดคิดร้ายต่อผู้อื่น โดยมีกายวาจาของเราเป็นสมัครพรรคพวก เมื่อแรงอาฆาตมีพลัง ผลักดันกฎแห่งกรรมให้เวียนมาปะทะสนองตอบ เราไม่มีบุญบารมีเป็นเกราะคุ้มกัน ไม่มีกุศลผลบุญเป็นเครื่องต่อรอง เราก็จำต้องรับสภาพการเจ็บป่วยนั้นอย่างเลี่ยงไม่ได้ แต่หากในทางตรงกันข้าม เรามีบารมีเป็นเกราะคุ้มกัน มีกุศลผลบุญจ่ายให้เจ้ากรรมนายเวร อีกทั้งเขาก็ยอมรับ ที่สำคัญที่สุด เรามีพระอาจารย์จี้กงเป็นสื่อกลางตกลงกับเจ้ากรรมนายเวร อีกทั้งเราได้ยุติการก่อเกิดเจ้ากรรมนายเวรรายใหม่ต่อไปแล้ว โอกาสที่เราจะชดใช้ประนอมความย่อมเป็นได้ แม้โรคร้ายที่ไม่อาจรักษาก็อาจหายได้อย่างไม่น่าเชื่อ คุณหลินเป็นชายวัย 40 เศษ ทำการค้าใหญ่อยู่ที่เมืองไทเปไต้หวัน 12 ปีก่อนเขารู้สึกมีอาการผิดปกติเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจและทรวงอก น้ำหนักลด สีหน้าซีดเซียว ร่างกายทรุดโทรมลงอย่างรวดเร็ว แพทย์ตรวจพบว่าเขาเป็นมะเร็งที่ปอดระยะที่ 3 หมดทางรักษา แพทย์สั่งคนที่บ้านของคุณหลินว่า เหลือเวลาน้อยแล้ว เขาอยากกินอะไรก็ให้เขากินเถอะ คุณหลินนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหลายสัปดาห์ จนใกล้เทศกาลตรุษจีน จึงขอออกจากโรงพยาบาลไปรักษาตัวที่บ้าน กลับมาถึงบ้านคุณหลินได้ยินว่าคุณเฉินเพื่อนบ้าน ได้ซื้อบ้านไว้หลังหนึ่งเพื่อจะสร้างบุญใหญ่ มอบถวายเป็นธรรมนาวาแด่เบื้องบน เดิมทีกำหนดว่าจะใช้ทำพิธีถ่ายทอดวิถีธรรมให้ทันตรุษจีนนี้ แต่เงินหมดเสียก่อนยังไม่ได้ซื้อโต๊ะบูชากับตกแต่งภายใน คุณหลินรีบโทรเรียกคุณเฉินให้มาพบทันที เขามอบเช็คทั้งเล่มแก่คุณเฉินแล้วบอกว่า ต้องการใช้สร้างตำหนักพระเท่าไหร่ก็เบิกใช้ไปเลยไม่ต้องอั้น คุณเฉินเห็นว่าคุณหลินมีโรคร้ายจะอยู่ได้อีกไม่นาน จึงอยากให้คุณหลินสร้างบุญในวาระสุดท้ายให้ดีที่สุด เขาเบิกเงินมาสร้าง มาจัดซื้อโต๊ะบูชาและเครื่องบูชาต่างๆที่ดีที่สุด หมดเงินไปหลายแสน ทำให้ตำหนักพระเปิดใช้ได้ตามกำหนด วันตรุษจีนเพื่อนฝูงญาติธรรมพากันมาเยี่ยมคุณหลินมากมาย คุณหลินปลื้มปิติ มีความสุขจนลืมนึกถึงอาการเจ็บป่วยของตัวเอง เป็นเช่นนี้ทุกวันจนถึงวัน6ค่ำ จึงได้กลับเข้าไปนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลอีก พอกลับไปถึงโรงพยาบาล แพทย์เจ้าของไข้โกรธที่คุณหลินห่างการรักษาไปเกือบ10วัน จึงค่อนให้ว่า ติดตรุษจีนจนไม่เห็นแก่ชีวิตเลยนะ แพทย์เกรงว่าอาการจะทรุดหนักไปมากกว่าเก่า จึงส่งตัวไปเอ็กซเรย์ใหม่ แต่พอเห็นแผ่นฟิล์มเท่านั้น แพทย์ก็ตกใจถามว่า คุณกลับไปอยู่บ้านไปกินยาอะไรมา คุณหลินตอบว่า ไม่ได้กินยาอะไรเลย แม้แต่ยาที่หมอจัดไปให้ผมก็ลืมกิน แล้วมันหายไปได้ยังไงกัน หมอฉงนจนพูดอะไรไม่ถูก อาการขนาดนี้นอกจากจะต้องกินยาวิเศษ หมอพูดอย่างงงๆ ตอนแรก คุณหลินก็งงเหมือนกัน สักครู่จึงยิ้มและตอบว่า คงเป็นเพราะยาบุญทานนั่นเองที่รักษาผม